นี่นะพี่ๆเดี๋ยวมาดูวิธีการติดปลั๊กไฟโดยใช้ฉากตัวนี้นะครับ เวลาเราติดปลั๊กไฟนะเราไม่รู้เลยนะว่ามันจะเอ็นเอียงนะไปทางนู้นทางนี้หรือเปล่าบางทีเอียงนิดนึงนะ เราก็มองแล้วมันก็ขัดหูขัดตานะครับ ดังนั้นเวลาเราติดนี่นะ เราจับระดับได้นะผมจะใช้ฉากตัวนี้สองวิธีเลยนะครับ ขั้นแรกนะก็คือเราจะปรับนะครับแบบนี้นะ แล้วก็เกาะแบบนี้นะ ปึ้งนี่นะ เราก็เอาตัวนี้ไปวางไว้ข้างบนได้เลยนะครับ มันก็จะได้ฉากนะเนี่ยเราเลื่อนไปให้มันยาวอีกหน่อยก็ได้นะครับนี่เห็นไหมมันก็จะได้ฉากแบบนี้นะครับ มันสามารถลองนะลองทำเป็นฐานนะ แล้วก็เราก็แปะกาวไว้ก็ได้ หรือว่าจะขันสกรูติดเลยก็ได้นะครับ ใช้งานไม่ยากแบบนี้นะ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือ เราก็ปรับมาสักนิดนึงแบบนี้นะ เราก็ไปวางบนหัวปลั๊กแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ระดับน้ำนะ แล้วก็จะจับแบบเป็นระดับน้ำแบบนี้นะครับผม อ่า นี่เห็นไหมอ่ะ อันเนี้ยใช้งานไม่ยากนะครับผมนะ บอกเลยว่าใช้งานได้ครบจบวัดมุมนะเก้าสิบได้สี่สิบห้าได้ วัสดุสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับ ปรับเลื่อนได้ สามสิบ เซนวัดหน่วยเซนได้หน่วยมิลได้ มีเหล็กขีดเส้นตรงด้านท้ายนะครับผมนะพี่พี่บอกเลยว่าคุ้มมากร้านจัดโปรให้อยู่ไม่แพง